ดารณีจ๋า
จ๋า
นับว่าพี่น่ะมีบุญมากที่สุดเลยนะ ที่พี่ มีเมียดีอย่างดารณี อยู่กันมาหลายปีตอนนี้ดารณีเมียพี่เนี่ยก็ตั้งท้องอ่อนๆแล้ว
จ้า
อีกไม่นาน บริเวณกระท่อมหลังเล็กๆตรงนี้นะจะมีเด็กตัวน้อยๆมาวิ่งเล่นคงมีความสุขน่าดูเลยเนาะ
จ้าพี่สุริยา แต่ว่า ทำไมดูหน้าตาพี่เหมือนคนกำลังคิดอะไรอยู่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
คือว่า ที่มีเรื่องกลุ้มใจอยู่ทุกวันนี้ ก็พี่สุริยาเป็นคนไม่มีอนาคต เอาแต่ตัดฟืนเผาถ่านทำไร่ทำนาไปวันๆ พี่เกรงว่าในวันข้างหน้าถ้าหากลูกเราโตมา ลูกเราจะลำบากเหมือนที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ ดารณีจ๋า คือพี่มีความคิด ถ้าหากสักวันหนึ่งนะพี่จะขอสาบานเลย ถ้าพี่มีโอกาส ทำให้เมียให้ลูกพี่มีความสุขได้เป็นใหญ่เป็นโต ไม่ว่าจะเป็นหนทางใดก็ตาม ไม่ว่าพี่เนี่ยจะมีคนตราหน้าด่าว่าพี่เป็นคนชั่วคนเลวพี่ก็ยอมทำทุกสิ่งทุกอย่าง
พี่สุริยา
เพื่อเมียกับลูก
พี่พูดอะไรเนี่ยพี่จะคิดมากเกินไปหรือเปล่า
นะ
เราอยู่กันแค่นี้น่ะดารณีน่ะก็มีความสุขทุกวันแล้วแหละจ้ะพี่
มันไม่ได้นะ พี่เป็นห่วงดารณีกับลูกมากที่สุดเลยทุกวัน
ฉันรู้
ไอ้ย
นี้
แล้วพี่อย่าคิดมากเกินไปเลยนะเชื่อดารณีเถอะนะพี่
า ไอ้ยา
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้เมตตา
โธ
มึง่แต่งตัวอะไรเนี่ย
มึง คือของบ้านนอก
แม่
แม่มึงมาแต่งตัวอะไรหมอ
เอาคนจนก็แบบนี้แหละ
ปัดโธ่ คนจน
ชาวบ้านธรรมดาธรรมดา
อยู่แต่ก็เมียไม่ห่วงทำมาหากิน
เอ้า ก็กูมีแค่สองคนเท่านั้นจะอยู่กับใครอีกเล่า
มึงไม่ห่วงทำมาหากินหรือยังไง
ก็รอมึงมาตามอยู่เดี๋ยวก็ออกไปด้วยกันพร้อมกันเลย
นี่ก็ไม่ช่วย
ฉันรู้แล้วก็กำลังรอพี่อยู่ไงเล่า
ก็เนี่ยก็อย่าไปลังใจมันไว้เยอะ
เฮ้ย
ทำไม
เดี๋ยวทำไมอ่ะ
ไม่ทำมาหากิน
คนเขารักลูกรักเมีย
ไม่ต้องไปรักตอนนี้ไม่ต้องรัก
เขาผัวเมียกัน
เอาปากเอาท้องก่อนไปทำงานทำการก่
รู้แล้วรู้แล้ว ดารณีจ๋า
จ๋าพี่
อน
เดี๋ยวพี่ต้องเข้าป่าไปเก็บฟืนที่ตัดเอาไว้ นี่อยู่บ้านทำกับข้าวรอพี่
ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวดารณีน่ะจะทำกับข้าวไว้รอพี่ แต่ว่าตอนนี้น่ะข้าวสารน่ะเหลืออยู่แค่กระป๋องเดียวแล้วนะพอกินแค่มื้อนี้มื้อเดียวนะจ๊ะ
ไหนวะกระป๋องเดียวอยู่ไหน
กระป๋องเดียว มีแค่ไหนก็กินแค่นั้นไปก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดพี่ได้ตังค์มานะพี่จะเอาไปซื้อข้าวสารมาเยอะๆเลย
ได้เลยจ้ะพี่รีบไปและรีบกลับ
โอ้เหลือกระป๋องเดียวจริงด้วย
ดารณีจะรออยู่ที่บ้านนะจ๊ะ
บอกดารณี น้องอยู่บ้าน เอ้ยอยู่บ้าน นะเมียจ๋า ไม่ทันคำจะกลับมา
ไป
หาเมียรัก
ได้จ้ะพี่
มึงก็ร้องไห้เถอะไป
ไปก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะกลับมา
อยู่ไว้ดีนะ
เดี๋ยวฉันทำกับข้าวไว้รอนะ
ทำกับข้าวรอไว้เลยนะ
ไป
รีบกลับบ้านนะ
ตัดฟืนเข้าป่าพี่ไปก่อนนะ
จ้า
เฮ้ย วันนี้ไม่เหนื่อยจังอะ
ไม่รู้เหรอกูยังไม่ได้ทำเลย
เฮ้ย ปีเตอร์
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ วางก่อนแก
แกเป็นไร
เฮ้ย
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 เดี๋ยวออกไปก่อน
เฮ้ย
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่คนร้ายอ่ะ
ใครอ่ะ
ฉันฆ่าคนดี นี่
ฉันคนอาปี
แม่ จะบ้าเหรอ คนดีสิ
มึงแว่อะไรอ่ะ
ตกใจมึง
อ๋อ
เดี๋ยว
เฮ้ยมึงไปช่วยเขาแกเป็นใครเนี่ยฮะ
นี่กูว่าพวกวิ่งราวแน่เลยเนี่ยกระตุกสร้อยเขามาแน่เลย
ทำอะไรมา
นี่แกเป็นใครมันวิ่งมาล้มตรงนี้เนี่ย
คือฉันไม่ใช่คนร้ายนะ ฉันเป็นคนดีจริงๆฉันเป็นคนดีจริงๆนะฉันเป็นคนดีคือ ฉัน โดนผู้ร้าย มันไล่ฆ่ามา คือฉันเป็นเจ้านะ
ฮะ แกเป็นเจ้าเหรอ
จริงๆ
เฮ้ย
เอาไอ้นี่มันก็เชื่อคนง่าย
ทำไมล่ะเขาบอกเขาเป็นเจ้ามึงนั่งลงก่อน
เป็นเจ้าบ้าอะไรลุงมาอยู่กลางป่ากลางดงนี่เรา
เว้ยฮะเจ้าต้องอยู่ในเมืองหลวงสิเนาะ
กูดูบัตร
อยู่แบบสบายๆด้วย
กูดูบัตรประชาชนก่อน
มึง
แต่คนนี้ แกบอกแกเป็นเจ้าไง
ใช่
ดูบัตรประชาชนเจ้าดิ
เผื่อแกแอบอ้าง ข้าไหว้มาแล้วด้วย
อ๋อ
ดูหน่อย
มีบัตรประชาชนเจ้าติดตัวมาหรือเปล่า
มีไหม
อ๋อเดี๋ยว
ก็ไม่ใช่แน่เลยว่ะ
ไม่มีก็300แล้วไปไหนก็ไป
ไม่ใช่ตัวความเร็วมึงนี่โอ้โหโดนซะเคยตัว
ไหน
นี่
เฮ้ย
ขอหลังไปถ่ายใหม่เลยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไหนอ่ะ
ปะโธ่ ลุงดูเนี่ยถ่ายบัตรประชาชนจากแต่ทำมืออย่างนี้
อ๋อช่วงนั้นฉันปวดหัวนะ
นี่บัตรประชาชน
ฉัน
เก็บไว้เก็บไว้
มองเห็นเลย
แล้วไปไหนอะไปไหน
เชื่อหรือยังว่าฉันคือเป็นเจ้า
ไปไหนมาเนี่ย
ฉันโดนผู้ร้ายมันไล่ฆ่ามาฉันก็เลย
แต่ฉันก็ไม่เชื่ออยู่ดี ว่าแกจะเป็นเจ้าได้ยังไง
มึงเชื่อคนยากเนาะ
ไม่เชื่อฉันเลย
ไม่เชื่อจ้ะ
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดไม่เชื่อฉัน นี่คือสิ่งที่ติดตัวองค์พระมหากษัตริย์ เมื่อมีสิ่งนี้จะรู้ว่าเป็นองค์พระมหากษัตริย์ตัวจริง
มันคืออะไรอ่ะ
พระแสงอาชญาสิทธิ์
แสง
ใช่
เมตตานั่งลง เจ้าจริงด้วย
มึงไหว้ทำไม
นี่ไง
มึงเห็นพระแสงไหมเนี่ย
นี่มันดาบหุ้มพลาสติก
เขา
มันเป็นพระแสงของเจ้าเขา
เล่นลิเกกลัวจะเก่าเหรอ
ของใหม่ของใหม่
มันไม่กงไม่แกะ
ของใหม่
ไม่ได้เดี๋ยวฝุ่นเคลอะ
อ๋อเดี๋ยวฝุ่นเกาะ
ใช่
นั่งลงพระเจ้าจ๋า
เกาะดาบน่าจะเกาะมือได้
เจ้า
ไม่ใช่
เอาเป็นเอาว่าฉันเชื่อก็แล้วกัน
ฉัน
เจ้านั่งก่อนเจ้า
ชื่อว่าวัชรบดินทร์
ข้าขอโทษนะเจ้านะที่ข้าล่วงเกินแกไปบ้าง
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้าคนบ้านนอก
ฉันไม่ถือเลยนะฉันไม่ถือเลย
พูดจาอะไรก็ไม่ต้องถือสานะเพราะเป็นคนบ้านนอกไม่เคยเข้ามาในเมืองหรอก
จ้ะ
ไม่ฉันไม่ถือไม่สาอยู่แล้ว
นั่งนี่แหละ
คือจะทำยังไงฉันก็ไม่ถือไม่สาเพราะนายไม่รู้คือคนไม่ผิด
จ้ะ จ้ะ
แล้ว
ฉันชื่อวัชรบดินทร์และ
จะ วัชรบดินทร์
แห่งแผ่นดินอโศกราชนายชื่ออะไร
พูดธรรมดาเลยเนาะ
พูดธรรมดาไม่ต้อง
ข้าชื่อสุริยาอันนี้เพื่อนกัน
สุริยา ชื่ออะไร
ข้า
อือฮึ
ชื่อเมตตา
มึงชื่ออะไร นึกชื่อไม่ออกเหรอ
เมตตา
จ้ะ
สุริยา
นี่
ขอบคุณมากมาก
แล้ว โดนใครทำร้ายมาถึงล้มตรงนี้เนี่ย
ก็ เป็นพวกโจรในภายในเมือง
โอ
ที่ต้องการจะปลงพระชนชีวิตของฉัน
้
อืม
แต่ว่า ถ้าเกิดว่านายช่วยฉันแล้ว นี่มันก็ดึกมากแล้วด้วย
ฮะ
แล้ว เย็นแล้วอ่ะ
นี่มันโพเพแล้ว
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าฉันนอนในนี้ฉันกลัวยุงอ่ะ
เจ้า เดี๋ยวแกรอข้าแป๊บหนึ่งนะ
ได้
เดี๋ยวฉันทำโพงไว้นี้แล้วแกก็ไปนอนข้างใน
แล้ว
นี่
ไม่ได้ฉันไม่ใช่กระรอก
อะไร
โอ้ย
นึกอะไรออกแล้ว
อืม
เป็นโอกาสของกูแล้วก็เมีย
อืม
แล้วก็ลูกกู
อืม
กูอยากให้ลูกกับเมียกูเนี่ยมีความสุข ได้สุขสบายอยู่ภายในเมืองหลวง
ทำอะไรอ่ะ
นี่นะถ้าหากเราช่วยเขาเอาไว้นะ
โอ้ย
เขาเห็นความดีความชอบเรา
อืม
พาเรากับครอบครัวไปอยู่ในเมืองหลวงเป็นทหารมีก่อนได้เป็นนางสนมก็ได้
มึงจะพาเข้ามาที่บ้าน
พากลับบ้านไปกินข้าวก่อน
มึงจะพาเข้ามากินข้าวมึงจะบ้าเหรอ
ทำไมอ่ะ
ข้าวเหลือกระป๋องเดียว
เว้ย
โอ
แล้วมึงกับกูยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
หมดจะกินอะไร เออ
ก็ป๋องเดียว เอ้ยไม่เป็นไร
เอาไง
เดี๋ยวให้เจ้ากินข้าว
อืม
มึงกับกูกินกระป๋องกัน
อ่ะ
ตามนี้นะ
ฉันรู้สึกหิวข้าวไม่ได้กินข้าวมาตั้ง3
เจ้าจ๋า
วันแล้วด้วย
เจ้า หิวข้าวมากไหม นี่ก็จะมืดค่ำแล้วใช่ไหมถ้าปล่อยอยู่กลางป่าแบบนี้อันตรายต้องมาถึงเจ้าแน่
อืม ใช่ฉันกลัวยุงด้วย
ไปพักบ้านข้าสุริยาก่อน
ไปพักบ้านไปพัก
ก้นถึงฟากปากถึงข้าว
อุ้ย
บ้านมันก่อน
ใช่
ไปกินข้าวปลาอาหารให้เรียบร้อยข้าวเหลือกระป๋องเดียวนั่นน่ะยอมไม่กินเลย
จ้าจ้า นั่นแหละ
โอ้เนี่ยน้ำใจเด็ดมากน้ำใจดีมาก
จ้าจะกินเดี๋ยวกินให้หมดเลยฉันสองคนจะได้ไม่ต้องแดกอะไรเลย
เอางี้ เดี๋ยวเอาไว้ ถ้าเกิดว่าเรื่องมันเงียบเมื่อไหร่พวกโจรไม่มาตามทำร้ายแล้วข้าจะพาไปส่งในเมืองหลวง
เออ
ขอบใจมากสุริยา
ไปพักที่บ้านข้าสุริยาก่อนนะ
ไปด้วยกัน
จ้า
สุริยานำทางไปเลยนะ
เดี๋ยวข้านำทางไปเฮ้ย
ไปเลย
หิว
ใจเย็น
นำไปเลย
ข้าวแล้ว
ก่อนใจเย็นก่อนได้กินข้าวแน่ๆนี่เลยไปทางนี้เลย
โอ้แล้วฉันจะไปถูกไหมเนี่ยฮะ
เอาไปบ้านถูกไหมเนี่ย
บ้า
มึงตามไปเร็วเจ้ารอก่อนเจ้า เจอนี
วันนี้พี่สุริยากลับบ้านเย็นจังเลย
เจอนี เจอนี
พี่
นี่
เดี๋ยว
นั่งก่อน ฝันพี่จะเป็นจริงแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ใจเย็นๆก่อน
ดารณีพี่ดีใจ
ฉันรู้แล้วพี่ไปดีใจอะไรมาใจเย็นๆก่อน
ก็ ดารณี คือว่า พี่ไปพบผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกทำร้ายมา
ถูกทำร้าย
พี่ก็เลยช่วยชีวิตเขาเอาไว้
อ๋อจ้ะ
พอคุยไปคุยมา เขาไม่ได้คนธรรมดานะเขาเป็นถึงองค์พระมหากษัตริย์แผ่นดินที่เราอยู่นี่เลย
เป็นเจ้าเหรอจ๊ะ
เป็นเจ้าแผ่นดินนี้
จริงๆเหรอ
องค์วชรบดินทร์
โอ้ชรบดินทร์
พี่เลยช่วยเขามาแล้วก็พากลับมาบ้านด้วย
อ้าวแล้วพี่จะพาเข้ามาบ้านเราทำไม
อ้าว ก็เผื่อเขาเห็นความดีความชอบเราใช่ไหมที่ช่วยเขาเอาไว้เขาอาจจะพาเราทั้งหมดเนี่ยครอบครัวเรา ไปอยู่ในเมืองหลวงไปเป็นทหารเป็นนางสนมเป็นอะไรก็ได้ ลูกเราจะได้สบายด้วยไง
อ๋อ พี่นี่คิดมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
นี่เอางี้กับข้าวทำเสร็จหรือยัง
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ไปเอามาให้พระองค์กินก่อน
อ้าว
นะเดี๋ยวพี่กลับไปเมตตาเดี๋ยวกินทีหลังได้ไม่เป็นไร
แล้วพี่จะกินอะไร ข้าวเหลือแค่นิดเดียวแล้วนะ
เดี๋ยวพี่กินแต่พวกใบไม้ใบหญ้าตามนี้ก็ได้
พี่จะบ้าหรือไงเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ
จ้ะก็ได้ตามใจพี่
ไปเอามาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวรีบออกมานะ
จ้า
ไอ้เมตตา
ตามมา
เมตตาเว้ย
โอ้ย
ตามมาจ้า
โอ้ย
เป็นไร
ฉันหิวข้าวแล้วสิ
หิวข้าวแล้วเหรอ
โหแล้วนี่ฉันเกรงใจมากเลย
ฮะ เกรงใจทำไมแล้ว
แล้วได้
นั่งก่อนนั่งก่อนนี่
มาบ้านนายด้วย
นั่งแค่นั่งแค่
ทุจ้า
โอ้โห
เจ้าจ๋า
เดี๋ยว
นี่เลย
นี่
นั่งก่อนนั่งก่อน
มุงจากทั้งนั้นเลยเนี่ยเป็นกระท่อม
โอ้เป็นคนจน
อย่าถือสานะเจ้านะคือว่าคนจนก็แบบนี้แหละมันจะเป็นกระท่อมหลังเล็กๆมุมหลังคาด้วยมุมจาก
ฉันไม่ถือ
ลำบากหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ สุริยามีพระคุณกับฉัน
โอ้
แค่นี้ฉันก็ดีใจมากแล้วเดี๋ยวฉันจะตอบแทนพระคุณให้เป็นอย่างงามแต่วันนี้
ขอบใจจ้าเจ้า
ขอกินข้าวสักหน่อยได้ไหม ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยจริง
โอ้ไม่ต้องกินต้องกินต้องกินแล้ว
นี่ เจ้าจ๋า
ๆโอ้ย
ไม่ต้องห่วงเลย เรื่องข้าวปลาอาหาร จัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เลยกินดีอยู่ดีแน่นอน
จัดไว้ฉันเรียบร้อย
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ไม่ต้องห่วงคอยดูแต่ดูแลตลอด
เดี๋ยวให้
โอ้ย
พวกบ้านเอากับข้าวมาให้
เอาเฮ้ย
พวกบ้านเหรอ
พวกบ้านจ้ะ
เฮ้ย พวกบ้าน พวกบ้านมึงอะไร
ทำไมอ่ะ
พวกบ้านไหน
ก็พวกบ้านก็
นี่
เฮ้ย
มีใครหรือเปล่าฮะใครเอามาให้
ไม่มีอะไรจ้ะพวกบ้านเดลนี
ได้แล้วจ้า
เดี๋ยวมีพวกบ้านเอากับข้าวมาให้เดี๋ยวกินให้อิ่มไปเลยเดี๋ยวฉันเนี่ย
เหรอ เดี๋ยว
กินทีหลังกันได้
ฉันรู้สึกหิวข้าวจังเลย
นี่จ้า
ใจเย็นก่อนไอ้เมตตาวางสิ
น้ำ
อ๋อ
อันนี้
ฉันลืมน้ำเลยขอโทษ
ข้าวจ้ะเจ้า
โอ้โธ่ทั้ง
ที
อันนี้กับข้าวนี่เลย
นี่
ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ฉันไม่เกรงใจเลยนะ
เนี่ยรู้ไหมเนี่ยข้าวเหลือกระป๋องเดียว
หิว
เหลือกระป๋องเดียวเลยเหรอ
เหลือกระป๋องเดียว กูพูดภาษาอะไรกูเหลือกระป๋องเดียว
นี่ โห
เดี๋ยวกินให้หมดเลยกินเยอะๆไม่ต้องเกรงใจกินให้หมดแล้วฉันจะได้ไม่ต้องแดกอะไร
เฮ้ย ทำไมมึงพูดแบบนั้นเล่า
โหนี่ไม่ต้องเกรง
อย่าไปถือสามัน
ใจอะไรกันหรอก เดี๋ยวรอน้ำแป๊บ น้ำก็เหลืออยู่ขวดเดียวนั่นแหละแดกให้หมด
<laughs> มึงพูดเหมือนมึงว่าแดกเขาอะ
เนี่ยฉันบอกตรงอบข้าวอร่อยมากเลยนะ
อร่อยไหม
ฉันไม่เคยกินมากเลยเนี่ย
นี่ปลาร้า
นี่ ถ้าอร่อยนะเจ้า แม่ครัว นี่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจ้ากลับเมืองแล้วขอไปเป็นนางสนมในเมืองได้ไหม
ฉันกำลังจะบอกนายพอดีเลยว่า กำลังจะขอแม่คนที่เป็นแม่ครัว
จริงอะ
จะไปอยู่ในเมือง
อ๋อ
เจ้าพูดจริงนะ
จริง
โอ้โห
พูดจริงป่ะเนี่ย
ๆจริงๆเนี่ยนายไปเป็นทหารด้วยนะ
เมตตา
โอ้โหแจ่ม
นานี้ น้ำเร็ว นั่งนี้หน่อย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เจ้า โอ้ค่อยๆเดี๋ยวจะติดคอนี่น้ำจากน้ำจากธรรมชาติเลย
น้ำจากธรรมชาติ
ไหลมาจากหลังคาบ้านแล้วก็ลองมากินกันเนี่ย
ถึงว่าได้เย็นเทียบเลย
มันเป็นน้ำธรรมชาติจ้ะ
อ๋อน้ำธรรมชาติไอ้ที่เป็นก้อนๆนี่คืออะไรเนี่ย
ขี้จ้ะ
เฮ้ย อันนี้ใบจากใบจาก
อ๋อใบจากเหรอ
ใบจากจ้ะใบจาก
ตอนแรกยังมีใบอยู่แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ใบจาก
เดี๋ยวฟาดด้วยหูมึงนี่มัน
นี่นายเล่น
มุกเยอะจริงเลย
มุกขนาดนี้ฉันอารมณ์ดีฉันกินข้าวแล้ว
ไอ้นี่มันคนบ้าๆบ้องๆอย่าไปถือสามันนะจ๊ะ
กินให้หมดกินให้หมด
ขอรู้จักแม่ครัวหน่อยสิว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
ได้เลยจ้าเจ้าแม่ครัว
แนะนำ
จ้ะ
ไหว้เจ้าเขาซะหน่อยเจ้าจ๋าอยู่ทางด้านขวาเจ้าเลยจ้ะ
อ๋อ เออ
คนไหนจ๊ะ
ด้านหน้าด้าเลย
ฉันไหว้ด้วยจ้ะ
นี่คนนี้เลย
ทางด้านเลย
ด้านหน้าด้านหน้า ตื่นเต้น
ฉันเป็นแม่ครัวทำกับข้าวจ้ะ
อ้าวเฮ้ยชักอมช้อนซะแล้ว
อร่อยไหมจ๊ะ
อ้าว ห่างๆหน่อยก็ได้ ชักยังไงซะแล้ว
หรืออยากจะชิม ลิ้มลอง
ตา ตาให้มันตา
เจ้า เป็นอะไรอะจ๊ะ
อ๋อฉัน <coughs> ตาฉันฟางนะ
เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยอะ
ไม่น่าทักเลยกูจะดูที่ว่าตามันจะเคี้ยวยังไง
ใกล้ไปใกล้ไป ใกล้ไปแล้ว
พระอยากจะชิม ริมรอง สวยจริงนะแม่เจ้าของสำรับ
จ้า
ทำไมแปลกๆไปอะ
แม้มี ทั้งข้าวทั้งกับ พระไม้ขยับ เข้าใกล้
เนี่ย ข้าวนี่ข้าวนี่นี่
อ๋อ
กินหมดยัง
อ๋อ
จะไปไหนอะจ๊ะ
นี่น้ำเนี่ย
ยังไง โยนน้ำเนื้อหกหมดแล้วไอ้
เบาๆสิ
น้ำ
เมตตา
หกหมดแล้ว
โอ้โหกรอกน้ำใส่ขันเชียว ไม่ต้องไปไหนจะอยู่ตรงนี้ดีแล้วจ้ะ
อย่าลืมตัวอย่าลืมตัว
แปลกๆไปแล้ว
นี่กูเป็นอะไร
พระหมายขยับ เข้าใกล้ อาหารอร่อย ไม่หรือ
ก้มหน้าไว้
แล้วไม่กลัวระชื่อ อะไร
ต่อไปเราก็ไม่ต้องมองหน้านะ
เอาไปกินฝั่งนู้นนะคะ
ไม่เป็นไรฉันชอบกินฝั่งนี้
เอาเมียข้าชอบ แปลกๆซะแล้ว
หม่อมฉันนี่เรือ
อิ่มไหมจ๊ะ
คือดารณ
อิ่มยังเหรอ
ยังไม่อิ่มเลยอร่อยจีริงๆ
ก้มหน้าไว้
คงหมดทางนี้ แล้วนาง
โอ้ดารณี น่าฟัง หัวใจพี่ฟัง ฟักไฟ นี่แกงอะไร หงของ
ชามนี้แกงอ่อมมะระ
อยากรู้ไปหมดเลย
แล้วนี่ละจ๊ะ เธอจ๋า
ชามนี้ปลาร้า หน่อไม้
นี่คืออาหาร ปรุงเสร็จ
แม่
ที่ปรุงสำเร็จ ให้เจ้า เขาเรียก
อร่อยไหมจ๊ะ
เอาละจ้ะ
ขนมนมสาว สำหรับเจ้า ทานได้
กินให้หมดนะ
พระอยากจะชิม
โอ้เต็มปากเลย
เสียนานๆ
อร่อยอร่อย
ไม่มีมารยาท
หนูก้มหน้าหน่อยลูก แล้วก้มหน้าเงยเยอะไปแล้ว
เลยยก ไปทาน ข้างใน
เป็นไงบ้างจ๊ะ
เจ้า
รสชาติอร่อยถูกปากหรือเปล่า
เจ้า
เดี๋ยว
เจ้า
กรณี
เฮ้ย เฮ้ย
กรณี
พี่สุริยา
เฮ้ย
กรณี
เฮ้ย
กรณี
เฮ้ย เฮ้ย
กรณี
เฮ้ย จาระนี จาระนี
ไอ้วัชรบดินทร์ กูจะฆ่ามึง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ปล่อย
เดี๋ยว
ปล่อย ปล่อยกู
เดี๋ยว
ปล่อย
เดี๋ยว
ปล่อย ปล่อยกู
เดี๋ยว
ปล่อยกู
แม่งซับ กูล่อแม่ง ไม่ได้ มึงเป็นอะไรฮะ
มึงเห็นไหม
ฟังคำสั่งกู
กูไม่ฟัง มึงเห็นไหม
นี่พระแสงนะ
ไม่ใช่พ่อกู
เฮ้ย
เขาอุ้มเมียกูหายไปแล้ว
เอา
กูจะช่วยเมียกูปล่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
กรณี
มึงฟังกูมึงฟังกู มึงโมโหเขาเรื่องอะไรฮะ
มึงไม่เห็นเรื่องไงเรามึงตาบอดได้ไง
อ้าว ก็ที่เขาอุ้มเข้าไปเนี่ยเขารู้หรือเปล่าว่าดารานีเป็นเมียมึงอะ ฮะ เขารู้หรือเปล่า มึงทำอะไรเนี่ยมึงไม่ได้คิดหรอก มึงบอกใครเป็นพวกบ้านมึงใครพวกบ้านมึง ฮะ มึงบอกดารณีเนี่ยเป็นพวกบ้านมึงบ้าหรือไง
กูไม่รู้นี่
โอ้โถแล้วเขาอุ้มเข้าไปก็จะไปฆ่าเขา มึงคิดผิดคิดใหม่นะ
กูไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ กูคิดว่าเขา จะพากูกับเมีย
มึงเงียบเลย
ไปเป็นทหารในเมืองหลวง
มึงเงียบเลยนะ
ที่ เขาทำกูแบบนี้ได้ยังไงอะ
มึงไม่ต้อง มึงคนผูกเรื่องนี้มึงต้องเป็นคนแก้ มึงจะมาโทษใครไม่ได้นอกจากตัวมึงเอง
แต่ละนี้ พี่ขอโทษ
มึงเสียใจไปเถอะ
น้ำตาต้องไหล
เร็ว
ยืนใจสลด
ไอ้แจ๊บหาย
สุริยาต้องหมด กำลัง สิ่งที่วาดขาดหวัง
ไม่ได้คิดอะไร
รักต้องมาพัง มองสี
เป็นไงบ้างเรา
น้ำตานอง อาบหน้า
ก็ราดในน้ำแกงหน้ามืด
มาเสียง น้องดา นี นี
เงียบซะเลย
เดลนี
เป็นไงมั่งก็ไม่รู้
เดลนี
บ้านก็ไม่หนาแน่น
เดลนี
มึงเงียบบอกให้มึงเงียบไง
เดลนี
เอาอีก ตบอีกตบไปให้ตาย ทำไรไม่ได้คิดเลย แม่ง
พี่สุเอ๋ย
เดลนี
สุริยา เมียยืนน้ำตาไหลคลอ ต้องเป็นเจ้าสาวเข้าหอ ก็เพราะ พี่ก่อปัญหา
พี่ขอโทษ
พี่ทำไม่ถูกลูกในครั้น
คนเดียวมึงอะ
ช่างร้ายด้วยการกระทำหัวใจ แทบหยุด สุดช้ำคงเป็นเพราะกรรมของข้า
ปิดก่อนเดี๋ยวเจ้าได้ยิน
มองเห็น เมียเป็นวัตถุ แล้วหรือพี่สุริยัง
นิสัย รู้เรื่องรู้ราว
เธอดารณี เมียดา แล้วโฆษณา ที่ดัง น้ำตาพี่ ไหล ลิ้นหลัง เพราะพี่ได้ฟัง เมียดา ไปเป็นเกือกทอง รองพระบาท ขององค์พระราชบุตร ลูกเรา จะรุ่ง สูงสุด เมื่อครบ20 ชันษา ถึงหัวใจ ผัวจะเจ็บ แต่ผัว ขอเก็บ น้ำตา
มึงไม่ต้องไปจับเขา
มันสาแก่ใจ มันสาแก่ใจพี่แล้วใช่ไหม มันสาแก่ใจพี่แล้วใช่ไหม พี่มันใจร้ายอ่ะ พี่มันใจร้าย พี่ทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง
พี่ขอโทษ
พี่เคยนึกถึงใจฉันบ้างไหม พี่เคยนึกถึงใจฉันบ้างไหมว่าฉันจะคิดยังไง ทั้งที่ลูกยังอยู่ในท้อง พี่ทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง พี่อยากให้ลูกได้ดิบได้ดี อยากให้ฉันกับลูกสบาย แล้วนี่มันคืออะไรอะ
พี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะเป็นแบบนี้ พี่อยากให้เมียกับลูกสุขสบาย แต่พี่ไม่คิดว่าเขาจะทำกับพี่แบบนี้จริงๆพี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่ขอโทษ
ก็ได้
และนี่
ในเมื่อพี่อยากจะทำเพื่อลูก อีดารานีคนนี้มันก็จะขอทำเพื่อลูก พี่ฟังเอาไว้นะ ถ้าวันใด
เงียบเลย
ที่ดารณีคนนี้ มันได้รับตำแหน่งมเหสีอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อถึงวันนั้น
ดารณี
พี่จะว่าฉันร้ายไม่ได้ แล้วฉันจะรอดูวันนั้น ฉันจะรอดู ฉันจะรอดูวันที่พี่
ดารณี
ยกมือไหว้ลูก
ดานี ดานี ไม่มีอะไรพระเจ้าค่ะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่